ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาลงด่านของ Super Battle Road นะ เป็นด่านที่ 70 ก็คือด่านชื่อ Gifted Warrior นะ ก็คือพวกนักรบที่มีพรสวรรค์นะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเกี่ยวกับคนตายแต่ไม่ใช่นะแม่งจำผิดนะ ก็เป็นด่านที่ 70 พอดีแบบนี้นี่ mission ให้เราฟาร์มแบบ7ตั้งแต่ 61 ถึง 70 ยังไม่มานะ ถ้ามาแล้วผมอาจจะต้องหา เป็นทีมแบบ auto นะ แต่จากที่ดูนี่ Low Class Warrior ไม่น่าจะได้นะ Artificial Life Form อาจจะมีหวังนะ แต่ Giant Ape Power นี่ผมไม่มั่นใจเลยนะ Connected of Hope นี่ก็น่าจะยากหน่อยนะ Miraculous Awakening นี่อาจจะพอเป็นไปได้อยู่นะ ไม่ก็ Powerful Comeback นะ ส่วน Gifted Warrior นี่ผมต้องลองลงดูสักรอบหนึ่งนะ เพื่อให้รู้พอรู้คร่าวๆว่ามันจะต้องผ่านอะไรยังไงนะ ไม่แน่ใจว่าเราจะผ่านแบบ ไม่ใช้ไอเทมเลยได้หรือเปล่านะ แต่มันเป็น Super Battle Road อะมันไม่น่าจะยากมากจนเกินไปนะ ก็พวกนักรบที่มีพรสวรรค์ก็มีเวจิต้าทั้งหลายแหละโบลี่แล้วก็ฟรีเซอร์นะครับ ไอ้นี่นักรบมีพรสวรรค์เหรอ แต่มันเคยเป็นพระเจ้าที่รวมร่างกันแล้วเหมือนพลังมันจะเกินซูเปอร์ไซย่าเพราะจริงๆแล้วพิกโกโลมันก็รวมกับเนียวมาด้วยนะ ก็มีพลังเกินซูเปอร์ไซย่าเลย ดังนั้นผมว่ามันก็พอจะได้อยู่นะ นี่ไงพวกพิกโกโลก็ติดเนี่ย แล้วบูก็ มันก็เป็นปีศาจที่มีความสามารถอะไรของมันอยู่แล้ว มันก็ มีพรสวรรค์ของมันน่ะ จะเรียกว่าพรสวรรค์ได้ไหมมันเป็นปีศาจที่ถูกสร้างโดยพวกบาดิดีอะไรนั่น ซึ่งผู้นำนี่Gifted Warrior มี ตัวไหนเป็นผู้นำได้บ้างเนี่ย อันนี้นำได้นี่นา นี่นำ Attack กับ HP กับ พลังโจมตี 170 นะ แต่มันเพิ่มพลังป้องกันแค่ 130 เอง ใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ โบลี่ โอ้ย เลื่อนไปทีไปไกลเลย โบลี่นำได้นะ แต่โบลี่ตีหมูด้วยนะ ถ้าใช้โบลี่อ่ะ ก็ได้ทีมประมาณนี้นะ คือผมไม่แน่ใจว่าผมจะมีตัวอะไรที่นำทีมนี้ได้ดีกว่าไอ้สองตัวนี้แล้วนะ คือผมอยากใช้ซามัสอ่ะ ผมก็เลย ใช้ไอ้ตัวผู้นำ Gifted Warrior ตัวนี้แทนนะครับ อย่างน้อยมันก็นำพลังโจมตีตั้ง 170 กับคี3นะ ถึงพลังป้องกันจะมีแค่ 130 จน มีความน่าเป็นห่วงอยู่ก็เถอะนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะจำเป็นจะต้องใช้ ค่า stat พลังป้องกันถึงขนาดนั้นนะ มันแบบน่าจะไหวอยู่นะ ส่วน Support Memory นี่คือผม คิดว่าอันเนี้ยมันบวกเลือดแต่ผมอยากได้บวก stat ไงแล้วไอ้การที่เราจะบวก stat ได้ทีแบบเนี้ย เรามีสองทางเลือกนะก็คือใช้ การบวก stat แบบบวก stat ให้ตัวร้ายอย่าง อันนี้นะ กับบวก stat ให้ตัวดีซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี้มันตัวดีหรือตัวร้ายอ่ะ แต่อาจจะตัวร้ายก็ได้เนี่ยโอ้โห ถือว่าเน้นเบิ้ลมากเลยนะ แล้วทำไมหลบไปตั้ง20อ่ะทำไมเขาเอาหลบไปตั้ง20อ่ะเนี่ยเฮ้ยตัวมันก็ stack ได้นะ ไหน มันไม่มีคนอื่นตั้งแล้วหรอพิโกโลเนี่ย ไหนตั้ง นามิเกียนมา ไม่มีคนอื่นตั้งแล้วตัวไม่เอาจะเก่ง ยังไง ไอการหลบ20มันก็ดีกว่าไอตัวอันนี้แน่ๆแหละเนี่ย ลิงก็ห่วยอะไรก็ห่วย หลบ20ไม่ได้จำเป็นนะ MUI มาซะเลย อันนี้คือเขาน่าจะตั้งเอาแบบมีมอยากให้คนมาอัดคลิปไง แบบอยากให้คนมาบอกอยากถ่ายลงโซเชียลอะไรงี้แหละนะผมว่า <laughs> นะคนจริงจริงแบบคนจะเน้นใช้งานจริงๆก็คงไม่มาตั้งให้มันเป็นแบบ อัพคีเอ้ยอัพ เบิ้ลไปขนาดนั้นนะ ควรจะเอาคีไว้บ้างนะครับไม่ควรจะปล่อยหลบ ไว้ตั้งขนาดนั้นนะส่วนไอเทมที่เหลือนี่ ผีกับ อันนี้ละกันนะ หรือจะเอากันไม้ตายไปก็ได้นะ แต่คิดว่าแบบนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ อ่ะไปเลย คือผมอยากใช้ซามัสกับพวกแก๊งฟรีเซอร์ไง แต่จะให้ตัวนำเป็นตัวนำตัวร้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ นำได้ดีมากเท่าไหร่นะ passive ทำอะไรได้อ่ะ เดี๋ยวเปิด อันนี้
Unforgivable. Just you wait. I still have my final resort!
ระเบิดตัวเองอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อยตุยไปบาดอก ตุยไปอ้าวไม่ตุย active skill นี่เข้าทุกตัวด้วยเนี่ย ถ้าอัพคีนี่คือสวยเลยนะทีเดียวตุยได้หมดเลยนะ แบบนี้น่าจะไหวนะ ไม่น่าจะต้องกด item แล้วนะถ้ามีแต่ไอตัวนี้มัน เอาลงมาปุ๊บกด active ตายหมดตายหมดเนี่ย เดี๋ยวว่าไปมัน disable action หรือทำให้ศัตรูแบบขยับอะไรไม่ได้เลยด้วยนะ เราก็แค่ใช้ตัวเพื่อนเป็นตัวแบบบิโกโร่นี่นำไปก็ผ่านได้แน่ๆแล้วมั้งเนี่ย ถ้าแบบเราไม่เล่นพลาดอะไรเองนะ ตัวอื่นอาจจะบางนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะให้พิโกโร่แบก ตัวเดียวทั้งหมดเลยก็อาจจะไหวก็ได้นะเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่ดูนี่พิโกโร่นี่ตีตัวเดียวจนผมไม่ต้องเจ็บ ปวดอะไรเลยนะ ไม่เจ็บไม่คันเลยทีมนี้
Just how much more evolved I have become!
ร่างพัฒนาที่ชั้นไปถึงได้แล้ว
I've made my new form gold so it's clear who's sitting atop the pecking order. And to simplify things even further, let's call this Golden Frieza.
มาให้เรียกมันว่าโกลเด้นฟรีซ่า ให้ตีสี มันควรจะตี ไม้ตายมันตีแล้วมันได้อะไรบ้างเนี่ย ลด stat ศัตรูสินะ งั้นก็ลดไอ้ stat ตัวนี้ไป มันจะได้ไม่ต้องมาแบบตีเราเข้าแรงๆนะ มายืนรับ damage ชิวๆเลยเนี่ย มี passive ลด damage นะ โกลเด้นฟรีเซอร์สีฟ้านี่เป็นตัวแทงที่ดีทั้งร่าง แบบ TUR ที่มัน EZA แล้วก็ไอตัวดีเลยนะ ถ้าเกิดว่า passive มันทำงานได้เต็มที่นะ มันจะแทงได้ดีมากๆนะ มาฟรีเซอร์เวอร์ไวเนี่ยตัวนี้เนี่ยเวอร์ไวคู่กับโกคูซูเปอร์ไซย่า ถ้าเจอกับโกคูจะตีติดคีแน่นอนนะครับ ซึ่ง ศัตรูก็มีโกคูเหลืองอยู่นี่นะ ดังนั้นตีติดคีแน่นอนนะ ปกติแล้วเราควรจะเน้นเบิ้ล ให้มัน stack พลังโจมตีไปนะ จากไม้ตายเล็กอะ่ะ ดังนั้นผมว่าคีสัก12ก็น่าจะพอใช้แล้วนะ ถ้าเอาสูงสุดก็สัก14นะ เอาสูงสุดสักประมาณนั้นก็ดีแล้วนะ เพราะเราเน้น stack มากกว่านะสำหรับตัวนั้น มาพิโกโร่ฉากเปิดแก
I am Demon King Piccolo reborn! I will once again reign As the world's strongest!
เป็นคิงพิกโลเกิดใหม่ งั้นตัวนี้ลิงก์ดีสุดปะ นี่ไงลิงก์ดีสุด เรา passive ไม่ทำงานเนี่ยศัตรูน้อยไปเหรอ แต่แบบนี้น่าจะแทงไหวอยู่แล้วนะ ไอ้ฟีเซอร์ตัวเนี้ยฟีเซอร์ full power ตัวเนี้ยไม่น่าจะ รับ damage ศัตรูไหวก็จริงนะ แต่ว่าโบลี่มันชนะสีแถมมัน EZA มาแล้วคง stack อะไรได้ระดับหนึ่งนะ ส่วนพิกโกโลนี่ผมมั่นใจว่ามันเก่งอยู่แล้วนะ ทนไหวแน่นอนนะ ไม่ต้องกด item แล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเรามีพิกโกโลนี่ก็น่าจะผ่านแบบไม่ต้องใช้ item ได้นะ แต่ผมยังไม่มั่นใจเพราะว่าผมไม่เห็น damage ที่มันตีใส่ตัวอื่นในทีมไง แบบ ถ้ามันตีใส่เราจริงๆแล้วเราอาจจะควรใช้ตัวอะไรที่มันเน้นแทงดีกว่าไอ้ฟีเซอร์ full power แดงนี่ก็ได้นะ ที่ผมเอาฟีเซอร์ full power แดงมาเนี่ย เพราะผมคิดว่าลิงก์มันน่าจะดีแถม damage มันแรงด้วยไง แล้วนี่มึงตี stun 3ติด เลวเอาตายเลยนะ เอาจบเฉย ก็ดี ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการลงด่านนี้นะ ก็ดีมากนะครับสำหรับการโจมตีที่เวอร์วังของพิกโกโลนะ เอาซะตัวอื่น แบบ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะตัวอื่น <laughs> มัน คือเอาจริงนะ เราแค่เอาตัวที่นำพิกโกโลได้เนี่ย มานำให้มันเน้นพลังโจมตีของพิกโกโลสูงๆ อะไรทำนองนั้นนะ เราก็ผ่านได้แล้วนะ จากที่ดูเนี่ย Add เพื่อนไว้ เอาจริงๆคน add ตัวคีมากกว่านะ ก็ผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะได้ support memory สำหรับเวจิต้า family นี่มาใช้โดย สักทีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไหนดูซิดูสักหน่าหนึ่งไหน support memory support memory เข้ามาดูหน่อย 200 จริงๆด้วยนะ มาให้เวจิต้า family 10% ทั้งเกมในการต่อสู้นั้นเลยนะครับ จนจบการต่อสู้นั้นจะได้ค่า stat พลังโจมตีและป้องกัน 10% สำหรับครอบครัวเวจีต้านั่นเองนะ แต่ใช้ค่าคอร์สเป็นฟิล์มถึง 200 เลยนะ แต่ที่ มันมีไอ้ buff 15% อยู่นี่หว่า อันนี้ปะ เนี่ย อันนี้มันมี buff อีก คีหนึ่งด้วย เพราะว่ามัน buff อันนี้แค่7 turn นะ อันนี้ก็ buff แค่7 turn ทั้งที่คอร์สเท่ากันเนี่ย ทั้งที่คอร์สเท่ากัน แต่ว่ามัน buff 7 turn มันก็เลยมีคีมานะ ส่วนอันนี้ก็เป็น stat เท่ากันนะ เพียงแค่คนละ cat นะ อันนี้ก็7 turn เพียงแค่มีคีเพิ่มเข้ามานะ เอ๊ะมันมีอยู่อันนึงแน่ๆแหละที่มันนี่ไงอันเนี้ย อันนี้คือ buff เป็น Saga ก็จริงนะครับ เป็น Cat Saga แต่ มันนำแค่ แบบตัวดีอ่ะ มัน buff แค่ตัวดีนะ มันก็เลยเป็น 15%นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น 15%เพราะว่ามันเป็นเฉพาะตัวร้ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง Support Memory 200%นะอันนี้ก็เป็น buff เฉพาะฝั่งตัวดีใน Planet Namek Saga หรือว่าช่วงที่มันไปอยู่ในดาวนาเมกกันนะ แล้วก็ อันนี้ก็สำหรับตัวร้ายใน Planet Namek นะ เออ ก็ไว้ มันก็มีแค่นี้เลยเนาะ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ